วันเดียไม่ร้องเสียงคุยอ่ะไอ้เฮียร้องร้องร้องรำอยู่นั่นแหละมึงไอ้สัตว์ก็กูจะรำไหมไอ้เฮียเป๊กบ้านมี้กูกดอ่ะมันมึงมึงทำไมวะไอ้สัตว์ไม่พอใจมึงไม่ไปเติร์นอื่นหรอไอ้เฮียไอ้สัตว์ พอใจมึงกัแล้มึงเป็นี่เลยมึงเด็กกัแม่น่าเชื่อนะอ้วนนะมันเราหิบมาแล้วมึงกับแม่ไม่หิบม่มีใครดึงต่ไอ้ดึงต่อไอเด็กมึงบ่นคนเลยมึงไอ้ดิชฮแล้วผู้กูลำมันหนักของพ่อเงาแแม่มันหลกของพ่อเงอกูกดที่ขี์บอดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อเงาแล้วพวกกู้ลำมันหนักของพ่อเงแแม่มันหาของพ่อเงอกูกดที่คี่บอดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อเงาตอนที่วัดสัตว์กูเกิดมาเขาแรงเน็ตกูเร็วจัดได้ใสไม่อย่างแรงเหมืนกูเร็วจัดได้ใสไม่ดัดแดงพุ่งข้อหน้า Sociedad, พืน an mm. yeah. so ้น right right? yeah. okay. ี่สบอลบ็อกซิ่งนะครับไอสัตว์เขาเปิดได้สองไม่ชิ่งเหมือนมือเลี้วกูจะบอกไอพวกอินดี้มันไม่มีพื้นด้พวกมึงด่าบ่ามึงเกิดมาได้เพราะเธอรู้ยาคุมหรือเป็นเพราะแม่มึงกรแดกยาบ้าถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากนไม่ตั้งแต่กลาเป็นใครกับใครเห็นเขาก็หนีมึงโม้เข้าไว้สลวยหาทั้งทั้งที่บ้านมึงก็สั่งกระสีไว้รุ่นบ็อกซิ่งคไละไอสัตว์เสียงมืออัสสัตว์เด็ดมคนก็หายแล้วพวกกูลักมันหนักของพ่อเหมือยกันแม่มันหนักของพ่อเหมือน เลือด่าคนนู้นคนนี้ปิงคนนู้นคนนี้ลำได้แล้วไอ้สัตว์ไอ้ปัญญาอ่อนแล้วเอาเวลามึงอ่ะไอ้สัตว์ไปพายายามจะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นในเฮียควายเห็นเขาก็หน,นีมึงโม้เข้าไว้ซะรวยหาท,ท,ทั้งที่บ้านมึงก็สั่งกระสีไวรุนบ็อกซิ่งคอยละไอส้สัตว์เสียงมึงอ่ะสัตว์อย่างคนกระหายแล้วพูดกูลักมันหนักกว่าพ่อใหญ่แม่มันหนักกว่า เลิกด่าคนนู้นคนนี้เป็นคนนู้นคนนี้ลำได้ลวไอสัตว์ไอปัญญาอ่อนแล้วเอาเวลามึงอะไอสัตว์ไปพายายามทำให้ตัวเองเก่งขึ้นในเฮียควาย